มูลนิธิหนึ่งน้ำใจร่วมกับจังหวัดสมุทรสงครามและอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยชวนนุ่งโจงห่มสไบแต่งไทยเที่ยวชมงาน กวีคีตาอัมพวาเฟส ซึ่งเป็นครั้งแรกของการจัดงาน Cultural Carbon Neutral Event เป็นการจัดงานในรูปแบบงานวัฒนธรรม ที่ทำให้การปล่อยคาร์บอนสุทธิเท่ากับศูนย์หรือเรียกสั้นๆว่าการจัดงานวัฒนธรรมแบบปลอดคาร์บอน ซึ่งการจัดงานแบบคาร์บอนนี้มีส่วนช่วยในการบรรเทาปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยในพิธีเปิดงานได้รับเกียรติจากนายวิชัยทองแตง ประธานมูลนิธิหนึ่งน้ำใจเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี เลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ และนายสุรศักดิ์สิริมังคลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม คุณกรกันสุทธิโกเศศ คุณทวีศักดิ์อัครวงศ์ และองค์กรหน่วยงานส่วนต่างๆของจังหวัดสมุทรสงครามมาร่วมงานในพิธีนี้ด้วย
ผมคิดว่าคนทั้งประเทศ รู้จัก อัมพวาดีอยู่แล้ว นะฮะ แล้วก็จะยิ่งรู้จักอย่างลึกซึ้งมากขึ้นเมื่อเราย้อนไปนึกถึงภาพประวัติศาสตร์ เมื่อ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้ว พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สองท่าน ท่านพระราชสมภพที่นี่ การจัดงานในวันนี้นั้นเป็นเพียงการสืบทอดอย่างหนึ่ง เพื่อให้เห็นว่า ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีที่งดงามของประเทศไทยนั้นยังอยู่ยั้งยืนยง ทั้งปัจจุบันและอนาคต ซึ่งจะสอดคล้องกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของท่านท่าน ท่านเลขานุการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ถ้าหากว่าเราจะพูดโดยภาพรวมแล้ว ผมคิดว่า อยากจะเรียนพี่น้องทุกคนว่า คือ ศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน มันต้องเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจ ซึ่งผมอยากจะจุดประกาย วันนี้ขึ้นเพื่อให้เกิดโมเมนตัม ขนาดมหึมา เพื่อที่จะทำให้เกิดเป็น festival ให้ได้ ก็ต้องขอแรงความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ คือถ้าหากว่าเกิดเป็น festival ได้ ได้สมดังความ ปรารถนาของพวกเราแล้วเนี่ย จะไม่เพียงแค่อัมพวาเท่านั้น จะหมายถึงประเทศทั้งประเทศ จะถูกยกระดับขึ้น ด้วยความ งดงามของศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ของเรา ซึ่งแน่นอน คือจุดแข็งของประเทศ ก็อยากจะฝาก สื่อมวลชนและก็ฝากพี่น้องชาวอัมพวาพี่น้องชาวสมุทรสงครามทั้งหลาย ว่า จงภูมิใจในสิ่งที่พวกเรามี ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า พวกเรานั้น ยังคงมีความภาคภูมิใจอย่างลึกซึ้ง ในในหัวใจของพวกเรา มันเสมือนหนึ่งเป็นจิตวิญญาณของคนแม่กลองอยู่แล้ว ก็ ก็อยากจะบอกสั้นๆแค่นี้แหละครับ นะฮะ ว่าจงภูมิใจ คือจริงๆแล้วเนี่ย
การแสดง
สิ่งที่เราทำมาตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยคือการเชื่อมโยงระหว่างคนรุ่นใหม่ คนรุ่นเก่า สิ่งที่เชื่อมโยงทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าได้ก็คือนี่แหละครับ เอกลักษณ์แห่งความเป็นไทย ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่งดงามของเรา คือจุดเชื่อมที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จัดเนี่ย จะมีจะสังเกตไหมว่ามีสิ่งที่แทรกเข้ามา ก็คือ การให้อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่เป็น carbon neutral เนี่ยเข้าเกณฑ์ของโลกใบนี้เลยโลกใบนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่ด้วยเรื่องเรื่องคาร์บอน
เห็นบอกว่ากำลังหยิบยกการจัดงานที่เป็นการปลอดคาร์บอน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรูปแบบยังไงอะคะ
เอ่อ เราเราจะเก็บ carbon footprint ทั้งหมดซึ่งตอนนี้เราได้ใบอนุญาตจาก จากอบก.เรียบร้อยแล้วเราเก็บ carbon footprint ที่ที่เราทุกคนเนี่ยแหละปล่อยแต่สุดท้ายเราเราก็จะหาในส่วนที่เราสามารถสร้างเป็นเครดิตได้ นะอย่างเช่นการใช้ภาชนะต่างๆในพื้นที่นี้ทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่าได้ชัดว่าเป็นภาชนะประเภทที่ ที่ย่อยสลายได้ คือพลาสติกต้องใช้เวลา สี่สิบห้า ปีครับกว่าจะย่อยสลาย แต่ภาชนะที่เราใช้ในวันนี้เป็นภาชนะที่ ย่อยสลายได้ภายในระยะเวลา สี่สิบห้า วัน แล้วก็ ไม่เพียงแค่ย่อยสลายเท่านั้นยังสามารถเบ่งบานเป็น คือคุณหมอที่เป็นคน สร้างอินโนเวชันนี้ได้ฝังเมล็ด พืชเมล็ดผักไว้ในภาชนะที่ย่อยสลาย ณวันที่ย่อยสลายสามารถที่งอกงามขึ้นมา สีเขียว แล้วก็ผมเชื่อว่าผมมีความผมเชื่อในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็เชื่อว่าในความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้เราหนีไม่พ้น ที่เราจะต้องจำกัดตัวเราเอง ในการหากว่าเราเราจะทำลายโลกใบนี้ด้วยการ ปลดปล่อยคาร์บอนเยอะๆเราหันมาคิดกันใหม่ทำให้มันเป็นเป็นกลางได้ไหมนะฮะเพราะความเป็นกลางเหล่านี้สุดท้ายแล้วมันสามารถจะ turn ออกมาเป็น value ได้ เราสามารถสร้างมูลค่าได้ ขายได้ด้วย ขายได้ราคาดีด้วย เอ่อด้วยความ เชื่อมั่นของพวกเราทั้งหลายทั้งปวง ที่ที่ได้กรุณาให้เกียรติคนแม่กลองคนอัมพวาณวันนี้ ขอให้เรามีความมั่นใจไปพร้อมๆกัน นะครับว่าประเทศเราสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกมากมาย บนแนวคิด ฝากบอกทุกคนนะครับ
งานจะจัดถึงวันไหนถึงวันที่เท่าไหร่อะคะ
นะครับจัดถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับจัดสองวันครับจัดสองวันครับ
งานจัด
ก็จริงๆ งานนี้เป็นงานที่พิเศษมากครับ คือนอกเหนือจากความพิเศษในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะในการสร้างแรงกระเพื่อม สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในท้องถิ่น แล้วก็คนที่รักดนตรีที่สุดก็คือคนไทยทุกคนนะครับ คือครั้งหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้เล่นเป็นนายสอนในบทของหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ทางงานได้ ชวนให้ผมได้มาถิ่นของท่านเลย เพราะว่าท่านหลวงประดิษฐ์ไพเราะท่านก็เป็นคนอัมพวาด้วย ครั้งนี้มีโอกาสได้มาประชันระนาดนะครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับ
ค่ะ อยากให้พี่อาร์มฝากเชิญชวนให้คนมาร่วมงานสักนิดนึงอะค่ะที่จะมีขึ้นสองวันนี้
ครับ ครับสำหรับงานของเรานะครับจัดขึ้น สอง วันนะครับสองวันเต็มๆเลย ก็วันนี้นะฮะยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคมนะครับก็อยากจะให้ทุกคนทุกๆท่านเลยนะครับได้มาร่วมงานกับเราเยอะๆ ตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ด โมงนะครับยาวจนถึงช่วงค่ำเลย มีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับมาอาหารอร่อยๆ อยากจะมาช็อปสินค้าความเป็นไทยนะครับและที่สุดก็คือมาร่วมกันดื่มด่ำเรื่องวัฒนธรรมต่างๆ งดงามจริงๆนะฮะการแสดงมากมาย รวมคนที่เป็นคนดนตรีจริงๆนะครับมาสร้างความสุขให้กับทุกท่าน เพราะฉะนั้นทั้งพี่น้องชาวอัมพวาใกล้เคียงแล้วก็ทุกๆท่านเลยคนไทยมาเที่ยวกันเยอะๆครับ
ริมสุด
ครับก็ในนามของจังหวัดสมุทรสงครามก็ต้องขอบพระคุณมูลนิธิ หนึ่งน้ำใจนะครับ แล้วก็มูลนิธิอุทยาน พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับที่ได้ ร่วมกับทางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับจัดงานครั้งนี้ขึ้นซึ่งงานนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็คนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับรวมถึงคนไทยทั้งประเทศที่จะได้มีโอกาสได้ พบปะกับศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนะครับซึ่งในส่วนของ สมุทรสงครามเราเองเราก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่จะได้เผยแพร่ให้กับ พี่น้องทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติได้รู้นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องครับยังมีเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับที่อุทยานรสองแห่งนี้นะครับที่จะได้จัดงานตรงนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ